กระแสเสียงจากบันทึกต้องห้าม หลังจากที่แนทกลับมาเธอเก็บตัวเงียบ ไม่พูดกับใครแต่เธอทิ้งกล้องวิดีโอไว้ให้เพื่อนอีกคนที่รอดมาด้วยกัน ฟ้า ในกล้องนั้นมีไฟล์วิดีโอหนึ่ง ความยาวไม่ถึง 5 นาที เป็นช่วงเวลาที่แนทอยู่บนชั้นสอง ภาพสั่นไหว เสียงลมหายใจและเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่น่าขนลุกที่สุด คือเสียงที่ไม่ใช่ของแนทหรือมีน เป็นเสียงทุ้มต่ำ หนักแน่นและฟังไม่ได้ศัพท์ ฟ้าเปิดวิดีโอในห้องตัวเองตอนกลางคืน เสียงนั้นเริ่มดังก้องในหัวเธอ แม้จะปิดวิดีโอไปแล้วเสียงก็ยังไม่หยุด
เขาอยู่ในนั้น เขาไม่ปล่อยให้ใครกลับ
ฟ้าเริ่มฝันร้ายฝันถึงบันไดไม้แคบๆและเงาดำที่ยืนอยู่ปลายโถงทางเดิน ทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมาเสียงกระซิบยังคงอยู่ ด้วยความอยากรู้และทนไม่ไหวฟ้าตามรอยแนทและมินกลับไปที่บ้านนั้นอีกครั้งพร้อมพกเครื่องบันทึกเสียงติดตัว เมื่อเข้าไปในบ้านทุกอย่างเงียบ เงียบจนผิดปกติ แต่ในเครื่องบันทึกเสียงกระซิบกลับดังขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ไม่มีใครพูด เสียงนั้นกระซิบชื่อเธอ
ฟ้า ฟ้า อยู่กับพวกเราเถอะ
เธอวิ่งขึ้นไปบนชั้นสองพบกับเงาดำยืนอยู่หน้ากระจก เสียงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม ทันใดนั้น กระจกบานนั้นก็แตกร้าวเองราวกับตอบโต้การปรากฏตัวของเธอ ฟ้ากรีดร้องก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอนอนอยู่ที่หน้าบ้าน มือกำเครื่องบันทึกเสียงแน่นและเมื่อกดฟัง เสียงสุดท้ายที่บันทึกไว้คือเสียงกระซิบว่า
เธอจะกลับมาอีก เพราะไม่มีใครหนีไปได้